อ่ะเพื่อนมึงเล่นเลยเด้อเดี๋ยวกูโชว์ลำแสงเด้อเพื่อนเด้อ เฮียนี่ไงไอตัวล้มไอตัวล้มเดี๋ยวผมจะตีตัวล้มนะครับทุกคน เอาตายเลยเฮียทีเดียวยังไม่ได้โชว์ลำแสงเลเซอร์อะไรเลย
แล้วเพื่อนผมชุบแล้วผมชุบเพื่อนแล้วนะผมชุบเพื่อนแล้วนะ ผมชุบเพื่อนแล้วนะ
อุ้ยหนุ่มมันตีกันเอง
เดี๋ยวผมชุบต่อเดี๋ยวผมชุบต่อ
นี่โดน
นี่ไง
Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени. Заливаю лик, поцелуй на шее.
โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ครับผมดนใน4 King Mythic อีกแล้วนะครับทุกคนก็ในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้านี่นะครับ นี่นะครับแสงสีม่วงทุยไม่ใช่นะครับผมจะมารีวิวดาบแท่งนี้นะครับก็คือดาบแท่งนี้เนี่ยมันเปรียบเสมือนไม้เบสนะครับกับไม้พูนะครับทุกคนซึ่งผมจะบอกอานุภาพร้ายแรงของมันก็คืออานุภาพของมันเนี่ยแรงมากแรงจนแบบเด็กช่างร้องระงมเลยอ่ะอันนี้พูดจริงๆนะไม่ได้แบบ over acting ก็คือเอาง่ายๆคือแบบมันแรงมากๆแล้วแบบมันทะลุเกราะนะครับดูดิดูแค่ท่าถือแม่งก็เฟี้ยวแล้วนะครับแล้วเอฟเฟกต์เนี่ยแม่งก็แบบถือว่าเฟี้ยวฟ้าวละก็คือวันเนี้ยผมไปจ้างมือปืนมีนายมานะครับนี่ไอเวนนี่นะครับฮัลโหลครับมือปืนวันนี้พร้อมไหมครับเนี่ย
พร้อมครับน้องชาย
โอเคครับพี่ชายก็คือไอเนี่ยผมไปเอามาจากซุ้มเฮียฮงนะครับหลังดีโอสยามนะครับไอเวนนี่เนี่ยก็คือในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ไอเวนเนี่ยยิงคนอื่นนะครับแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยลงไปซ้ำให้ดูนะครับรีวิวอาวุธใหม่ในวันนี้เนี่ยผมมากับคันนี้นะครับ Honda Civic กระโปรงฝาคาร์บอนนะครับทุกคนอยากจะออก OC มากนะครับแต่ว่ารอมีตังค์ก่อนละกันนะครับผมแบบชอบรถ Civic มาก แล้วมึงจะแอคเคียอะไรเหรอขึ้นมาเร็วตัวเล็กโอเคครับคนดูก็เดี๋ยวผมจะรีวิวก่อนนะครับคันนี้ด้วยนะครับมันแบบเป็นรถที่แรงมากๆอ่ะเดี๋ยวลองดู ไอ้เชี่ยแป๊บเดียวความเร็วขึ้นแบบ ดูดิขึ้น2425นะครับจริงๆเนี่ยมันได้ถึง28เลยนะครับ แต่ผมมีนี่นะครับทุกคนมีกล่องจูนนะครับแล้วผมเอากล่องนี่มันมีกล่องจูนนะครับซึ่งใน IC เนี่ยราคากล่องจูนเนี่ยจะอยู่ที่ 5M นะครับคนส่วนถ้าใครซื้อ OC เนี่ย ตกกล่องละ100 บาทนะครับอันนี้นะครับจะเป็นแบบกล่องจูนแต่จริงๆอ่ะซีวิกอ่ะผมมาจูนไม่เป็นนะครับจูนไม่เป็นเลยผมก็ไม่อยากจูนว่ะไอ้เหี้ยไม่จูนแม่งแล้วไอ้เหี้ยไปแล้วเพื่อนไม่จูนแม่งแล้วคือแม่งแรงอยู่แล้วคันนี้อ่ะ ก็คือคันนี้มันแรงอยู่แล้วสำหรับใครที่อยากซื้อไปลองคันอื่นนะครับก็ราคาอยู่ที่
ตัวแรงเลย
5M เฮ้ยกูว่ามึงกับกูลงไปใส่ช็อปก่อนไหมพวก ไม่งั้นอ่ะเราจะไปตีเด็กช่างเราไม่ใช่เด็กบ้านนะเว้ยพวกเฮ้ใส่ช็อปอะไรให้เรียบร้อย
โอ้
อะไรนะเพื่อน
เท่ว่ะเท่ว่ะ
มันเท่อยู่แล้วก็คือสำหรับถ้าใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดิสไว้ให้ด้านล่างละกันนะครับมาเนี่ยมันก็แจกมีดแจกไม้นะครับตามระบบตามระเบียบเลย โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราถึงหลังกระหนกแล้วนะครับนี่อันนี้คือเป็นโรงเรียนของมันนะครับเนี่ยข้างบนตรงเนี้ย โอเคเดี๋ยวผมจะไปกระทืบแม่งเลยแล้วกันกระหนกแม่งไม่มีใครอยู่เลยว่ะเพื่อนมันอยู่แต่ว่ามันอยู่ในโรงเรียนว่ะถ้าเราเข้าไปแม่งอุ๊ยโอ้โหรถกูชนเลยมันไม่มีใครเลยว่ะงั้นเราถอยก่อนดีกว่าเพื่อนไปโรงเรียนอื่นดีกว่าลองไปอินไหมล่ะ
จัดไปเลย
พวกเด็กอินข้างทางอ่ะ ก็คือผมเนี่ยจะหาตัวหลุดเอานะครับทุกคนเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมมาน้อยนะครับซึ่งแบบคนทำคลิปแบบไอ้พวกที่มันเล่นอยู่กับผมทุกวันตีประจำเนี่ยอีกคนนึงก็ไปแข่งบอลแข่งอะไรนะครับเป็นนักฟุตบอลมากันที่ดีกีนะครับเงินเดือนครึ่งแสนโอนเข้าบัญชีอีกคนนึงแม่งป่วยนะครับขับรถตากฝนกลับบ้านนะครับโอ้โหแต่ละองค์วันนี้ก็เลยมากับไอ้สองคนมากับไอ้เวนนี่ไงครับเนี่ยมึงเห็นไหมเพื่อนมึงเห็นไหมมึงเห็นไหมเห็นไหมแต่อย่าพึ่งนะมันไม่ได้ใส่ช็อปเพื่อน โทษที ฮัลโหลครับตัวเล็กครับ
ว่าไงครับ
เอาป่ะครับทำหน้าเหมือนแบบโกส้นตีนกูอะ
เอาเหรอครับขอโทษด้วยนะครับ
โอเคน้อง
พอดีว่าหน้าตากวนส้นตีนไปหน่อย
เฮ้ย
เกิน
ขอโทษครับเผลอชนควายครับพี่ควายมาปาดหน้ารถครับโทษทีครับตัวเล็ก
โอเคครับถ้างั้นคุณก็เป็นควายที่คุยกับผมรู้เรื่องขอบใจนะครับ
อะไรครับอะไรครับมึงคุยคนเดียวหรือเปล่าครับอะไรมึงไอ้เหี้ยเดี๋ยวยิงไม่ไงเวน เชี่ย
เด็กเดิน
อินแม่งก็ไม่มีว่ะเพื่อนเอ้ยอินมาเอ้ยมึงโดนรถชน เพื่อนมึงยิงให้กูนะตัวเล็ก
ได้เลยพี่
มาเดี๋ยวกูทำให้ดูนะครับว่าไอเนี้ยบวกเนี่ยมันเป็นยังไงนะคนดูนี่ ดูแม่งตี ดูดิไม่ต้องตีเข้าหัวก็ได้อันนี้พูดตามตรงเลย ไม่ต้องตีเข้าหัวก็ได้โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเด็กแว้นชนกูไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยถ้าขอโทษแล้วหามันจะมีคนตายป่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนหนีก่อนไหมหนีก่อนไหมเพื่อนหนีก่อนไหมหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน หนีก่อนเพื่อน ไอ้เหี้ยยิงแม่งเลยสัตว์ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนฝากมันไว้ก่อนเชี่ยแม่งพวกแม่งเยอะไอ้เหี้ยมึงคิดว่าเราไหวไหม
เมียวเมียวเมียว
เฮ้ยมึงเป็นควยเลยไอ้สัตว์มึงใส่ช็อปเอาปะไอเด็กเหี้ยเหมือนมึงเก่านะ
เฮ้ย โง่
เอาดิเพื่อน อุ้ยเชี่ยแม่งต่อยกูเพื่อน ไม่ต้องหวาดกลัวนะมันคนกันเองยัดแม่เดี๋ยวกูชนกระเด็นมึงจะไปดื้อที่ไหนได้ขนาดแค่เดินพวกมึงยังเซไม่ต้องบ่ายเบี่ยงของแค่ตรงประเด็นนี่ไง นี่ไง แตก มึงก็ลงทุนจริงๆมายกล้อใส่กูมายกล้อใส่กู โอ้โหพวกแม่งเริ่มเยอะละเพื่อนกูว่าเราว่ายน้ำข้ามฝั่งเลยแล้วกันเฮ้ยเพื่อนหนีหนีเพื่อนหนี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 
ไอ้เหี้ยโดนยังอยู่นี่หว่า
ว่ายน้ำว่ายน้ำข้ามฝั่งเพื่อนว่ายน้ำข้ามฝั่งเพื่อนเพื่อนหนี
ไอ้โดนยังอยู่ได้ไงเนี่ยครับเนี่ย
นี่ไงเฮียไปดิสัตว์ไปเพื่อนไปไปเพื่อนไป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 เพื่อนไป ไปอุ้ยอุ้ยมันจะเอาอะไรมาต่อยกูมันจะต่อยกูกูพาแม่งว่ายน้ำข้ามฝั่งไอ้เหี้ย เฮ้ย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 กูมี dagger นะกูมีมีดโจรสลัดมีน้ำว่าโอเวอร์เป็นควยอะไรสัตว์เห็นอยากจะงัดกับพวกกูจังรอบนี้ตำนานที่พวกกูทำนะมึงขึ้นมาดิ ตายเฮียแค่นั้นแน่ เฮ้ยเพื่อนกูโอ้โหเพื่อนกูโดนฝั่งทางนู้น โอ้โหมันลุมเพื่อนกูเป็น10เลย เชี่ย โอ้โหกูยิงแม่งล่วงน้ำหมดอะ เชี่ยระยะปืนแม่งไม่ถึงด้วยทุกคน เว้ยเอาไงวะเนี่ยเพื่อนกู เชี่ยแล้วแม่งไม่มีเบอร์แม่งด้วยเนี่ย เอา ชิบหายละเดี๋ยวไอ้เชี่ยนี่ขึ้นมามึงคอยดูมันตายนะ มึงคอยดูมันตายนะมันไม่ต้องปั๊มยาในน้ำหรอกมึงตายถ้ามึงจมน้ำตายนี่แหละกูยิงมึงจมน้ำตายนี่แหละเฮีย จมน้ำตายนะอย่างเงี้ย จมน้ำตายจริงๆนะเว้ยกูยิงแม่งจมน้ำตายจริงๆนะเว้ย เฮียดูมันปั๊มยาแล้วมันปั๊มยามันปั๊มยาในน้ำมาโดนกูยิง มาโดนกูยิงมาโดนกูยิงมาโดนกูยิง เฮียแล้วปืนเซิร์ฟนี้แม่งล้มนานจัดทุกคน เฮ้ยมันหนีเลย มันมุดหนีเหมือนปลาเลยอ่ะ ได้มึงจะซุกกันตรงนี้
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
นี่ไงนี่ไงตายมึง ย้อนไป2 ปีนั้นกูไม่มีอะไรดี ให้มึงดูทุกวันนี้
นนท์อย่าพี่นนท์
ไม่ต้องเรียกกูพี่หรอกไอ้สัตว์ถ้ามึงจะเสแสร้งใส่กูไอ้เหี้ยกูตีแม่งพังหมด ตายกันให้หมดไอ้เหี้ยไม่ต้องมาขออนุญาตพูดด้วย ตายหมดแล้วนะครับทุกคนแล้วเพื่อนกูตอนนี้ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมไปหาที่พาวรถแล้วก็พาเพื่อนออกมาเลยนะครับทุกคน เพื่อนขึ้นมาเพื่อน ไปคันนี้ก็ได้วะไอ้เหี้ย เอาเพื่อนหายไปไหนอะเพื่อน
แอบอยู่แอบอยู่แอบอยู่
อ๋อ อยู่นี่นี่เอง <laughs> เล่นมุกนิดหนึ่งเพื่อน แล้วอินทำไมมันเยอะวะเมื่อกี้อยู่ๆแม่งก็มากันเนาะมันไล่กระทืบมึงอะกูเห็นแบบเป็น10
ใช่
ตัว20 ตัวแต่มันเอามึงไม่ลงใช่ไหมล่ะกูเห็นอะ
กูอยู่แบบนี้แหละ ใช่เพื่อน
เพราะว่ามันลงปุ๊บมึงมันทุบมึงขึ้นมาแล้วมันกระทืบต่ออะ
กูไม่ลงเว้ย ใช่กูจะล้มมันดึงกูขึ้นมา
กูเห็นมันคานก็ไปหามึงเลยนี่
เฮ้ยมึงก็เกินไปว่ะ
มึงไปแอบใต้ท้องรถอะ <laughs> นี่ไงกูยิงทะลุกรงไปดิ ไปแว้นหน่อยดีกว่าเพื่อน กูไล่ยิงทีละตัวเลยนี่ไงสัตว์
เมียวเมียวเมียว
กูยิงทีละตัวเลยเพื่อน ยิงทีละตัวเลยเพื่อนแบบชิวจัดอะเราแบบชิวจัดอะ โอ้โหเฮียยิงพังอย่างนี้ เฮีย
ไอ้ดน
แม่ง เฮ้ยใครแม่งมาวะใครวะมันตามมาได้ไงวะเฮีย
ผี
ไปกระหนกดูไหมเพื่อนไปแว้นแบบนี้เลยในโรงเรียนเลยไอ้เพื่อนแล้วมึงฟังเพลงใหม่โดนเลบานอนยังเนี่ย
เพลงอะไรวะ
เพลงดีนะเว้ยมึงไปฟังหน้าช่อง
จัดไปเพื่อน
เพลงแบบดีจัดคนร้องแม่งหล่อด้วยอ่ะเนี่ยกูแบบไม่เถียงเลยเห็นเขาบอกอ่ะ
ใช่เหรอเพื่อน
ไอคนที่ชื่อเลบานอนอ่ะ
ถ้าเพลงดีอะกูเชื่อด้วยแต่หน้าตาไม่เชื่อว่ะ
ได้ ไอ้เหี้ยนี่จะด่ากูหน้าเหี้ยนะครับ มันจะอยู่ไหมวะเพื่อนกนกอ่ะ
อยู่ เนี่ยเต็มเลย
โอ้โห
เขาอ่อนดีพวกมึงอ่ะ
อุ้ยเอ้ยมันมีปืนเหมือนกันนะเว้ยเพื่อนเอาเลย ไอ้พวกเนี้ยแหละ
เฮ้ย
โอ้โห
มาดิไอ้กระจอก
มึงหรือเปล่าไอ้กระจอกอ่ะ
ไอ้โดนเลบานอนเอ้ยไอ้โง่กูชื่อลาบาดอนนะไอ้กระจอกโง่
โอ้มึงชื่ออะไรนะ
ลาบาดอน
โอ้บอกเพื่อนมึงอย่ายิงกูได้ไหมอะแบบวัดตาต่อตาฟันต่อฟัน ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูจะมายิงเขาล้มโดนเขายิงล้มไอ้เหี้ยนี่แม่งไม่ปืน เจอเพื่อนกูดิเจอเพื่อนกูมึงเจอเพื่อนกูเอาเลยโอ้มันยิงกูไม่ให้ลุกเลยอ่ะเดี๋ยวกูปล่อยเมาส์ปล่อยคีย์บอร์ดละ เดี๋ยวมึงฟังกูกูปล่อยเมาส์ปล่อยคีย์บอร์ดละเออแล้วแต่เวรกรรมเลยไม่ยิงกูไม่ต้องให้กูลุกหรอก ถ้าจะยิงกันขนาดเนี้ย แต่ถ้ากูลุกไม่ได้เชี่ยนี่ตายกูบอกละกูหลบหลังต้นไม้ปึ๊บนี่ไงมันนี่โอ้ย มึงไม่ต้องให้กูเล่นหรอกมึงแบบมึงยิงเลย
มึงไปหัดเล่นเทนนิสไปไอ้ดนเอ้ย
มึงไม่ต้องใช้ความอะไรเลย
ไอ้แก่โดนเอ้ยกูได้เจอมึงสักทีวะ
ไอ้งอกไอ้เหี้ย
งอกหน้ามึงไอสัตว์ กูหนีก่อนไอ้เหี้ยเข้าซอกเข้าซอยจุกตรงจุกซอยเข้ามาจังหวะนี้กูตีสวน
มึงทำอะไร ไอ้งอกโดน
นี่ไง เหี้ยอะไรมึง ใครเด็กเหี้ย โอ้ย
เฮ้ยพี่โดนครับขอโทษ
เหี้ยแม่งน่าเบื่อยิงอยู่นั่นแหละไม่รู้เป็นเหี้ยอะไร
ไอ้เงียบปากไปไอ้โดนเอ้ยมึงเงียบปากไปมึงเงียบปากไปไอ้โดน
กูลุกไปได้นะแม่งตายสัตว์ โอ้ เหี้ยเดี๋ยวกูจะไม่มาโรงเรียนนี้แหละแม่งยิงกูแบบไม่ได้ลุกเลยยิงกูแบบไม่ให้เล่นเลยอะ ไอ้เหี้ยเพื่อนเมื่อกี้ปืนแม่งยิงกูไม่ให้ลุกเลยสัตว์เอาไงกับมันดีวะ ไปวนดูไหมว่าปืนแม่งยังอยู่หรือเปล่าอะถ้ามือปืนแม่งยังอยู่เดี๋ยวกดมือปืนแม่งก่อนเลยตัวแรกไอ้เหี้ยกูฉุนด้วยแม่งกูต้องรอ cooldown อะ
ปืนแม่งยิงกดเราชิบหาย
เชี่ย เออเดี๋ยวไปดูว่าแม่งยังอยู่หรือเปล่าเนี่ย แต่กูว่าแม่งน่าจะอยู่ว่ะ อุ้ยดูศพเด็กมันดิ อุ้ยมันมีเด็กอื่นมาบุกไอ้เชี่ยเสือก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  เสือกเสือกเสือกหรือว่าจะชุบมันให้มันไปบวกดีวะ อ่ะเพื่อนมึงเล่นเลยเด้อเดี๋ยวกูโชว์ลำแสงเด้อเพื่อนเด้อ เชี่ยนี่ไงไอตัวล้มไอตัวล้มเดี๋ยวผมจะตีตัวล้มนะครับทุกคน เอาตายเลยเหี้ยทีเดียวยังไม่ได้โชว์ลำแสงเลเซอร์อะไรเลย
แล้วนี่เพื่อนผมชูแล้วผมชูเพื่อนแล้วนะผมชูเพื่อนแล้วนะ ชูเพื่อนแล้วนะ
อุ้ยนมมันตีกันเอง
เดี๋ยวผมชูต่อเดี๋ยวผมชูต่อ
พี่โดน
นี่ไง มึงเจ้ากับกูแน่ฮะ
ต่อเดี๋ยว
มึงเจ้ากับกูแน่ฮะอุ้ยโอ้แล้วเพื่อนกูโดน
ไปเล่นไปเล่นไป ไปเล่นไป
อุ้ยแล้วมือปืนกูตายเอ้า
มาเล่นเลย
มาเลย นี่
ไอ้มังวีทะลุเกาะ
อืม